เกือบดราม่ารัศมีเขคอมเมนต์บอกรักชิกิต้าเจอเฟนอินเตอร์จวกคิดว่าเชิงชู้สาว เป็นเรื่องราวที่เกือบจะกลายเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นอีกแล้วเมื่อน้องชิกิต้า ชิควิต้า แห่งวงเบบี้ มอนสเตอร์ได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะกลับมาที่บ้านเกิดประเทศไทยลงอินสตาแกรมของวง บาร์บี้มอนสเตอร์ขีดล่างอีก Official หลังจากนั้นนักแสดงคนดังอย่าง รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ได้เข้าไปคอมเมนต์บอกรักว่า ตกหลุมรักไม่ไหว พร้อมแนบอีโมจิค่อนหัวใจสีแดงสองดวงให้น้องชิกิต้าด้วย หลังจากนั้นมีเฟนเฟนอินเตอร์ใช้โปรดกรมแปลภาษาทำให้เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าคอมเมนต์ของรัศมีเขคือ อ่านบอกรักเชิงชู้สาวมีเฟนอินเตอร์เข้ามาคอมเมนต์อาทิ บรูเธออายุน้อยกว่านายครึ่งหนึ่งเลยนะ และ น้องอายุแค่สิบสามเองนะ พวก ทำให้รัศมีเขเองก็ทนไม่ไหวตอบกลับไปว่า ฮัลโหลฉันเป็นเกย์และฉันรู้จ้าแต่ฉันเป็นเกย์ถ้าเธอไม่เข้าใจภาษาอื่น ฉันคิดว่าเธอก็ไม่ควรคอมเมนต์นะ